สวัสดีครับ จากโครงงานการพัฒนาเกมเพื่อส่งเสริมกระบวนการคิดเชิงคำนวณ ผมนายอภิสิทธิ์ เวทมหะครับ
ดิฉันนางสาววราภรณ์ พรมพลเมืองค่ะ
อาจารย์ที่ปรึกษา ดร.พรสุรีย์ แจ่มศรีครับ
ส่วนแรก วัตถุประสงค์ของโครงการ โครงการนี้เป็นการพัฒนาระบบเกม โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ผู้ใช้ได้เพิ่มทักษะและส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิดเชิงคำนวณ ผ่านการเล่นเกม สอง เพื่อเป็นการบูรณาการวิธีการคิดเชิงคำนวณในระบบเกม ด้วยเทคโนโลยีความเป็นจริงผสม สาม เพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ทางเลือกสำหรับผู้ใช้ สี่ เป็นการต่อยอดประโยชน์ของอุปกรณ์ Magic Leap วัน ให้เป็นสื่อการเรียนรู้ทางเลือกด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือบุคคลทั่วไปที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป และใช้เทคโนโลยีคือ Unreal Engine โฟร์ และ Magic Leap
ในส่วนต่อมาด้านการคิดเชิงคำนวณครับ การคิดเชิงคำนวณแบ่งด้วยกันสี่ด้านด้วยกันครับ หนึ่ง Decomposition คือการย่อยปัญหาครับ สอง Pattern Recognition คือการจดจำรูปแบบหรือการมองลักษณะปัญหาที่ลักษณะเหมือนกันครับ สาม Abstraction การคิดด้านนามธรรมหรือการพิจารณาความสำคัญของปัญหาครับ สี่ Algorithm Design ครับ หรือการออกแบบอัลกอริทึมที่มองถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนครับ ในส่วนต่อมานะครับ คือการแนะนำอุปกรณ์ Magic Leap วันครับ อุปกรณ์ Magic Leap แบ่งด้วยกัน สาม ส่วนด้วยกันครับ หนึ่ง Magic Leap Lightwear ครับ สอง Magic Leap Light Pack ครับ การใส่นะครับ ดูอย่างคลิปตัวอย่างเลยครับ และในส่วนสุดท้ายนะครับ นี่คือ Magic Leap Control ครับ ภาพที่เห็นดังกล่าว คือภาพรวมระบบในเกมครับ ในส่วนนี้จะพูดถึงวิธีการเล่นและการควบคุมตัวละคร วิธีการเล่นมีด้วยกัน หก สเต็ป หนึ่ง คือการสแกนห้องเพื่อวางเกมให้อยู่บนโลกความเป็นจริงผสม สอง เมื่อเข้าสู่เกมแล้วให้กดเลือกด่าน ต่อมาในสเต็ปที่ สาม นะครับ คือการรับคำสั่งจาก Magic Leap Control พอสเต็ปที่ สี่ นะครับ ตัวละครจะรับคำสั่งจาก Magic Leap Control แบบ Real Time ครับ และสเต็ปที่ ห้า คือการนำตัวละครเดินทางไปยังจุดหมายโดยใช้คำสั่งที่น้อยที่สุดครับ และในสเต็ปสุดท้ายนะครับ คือการนำตัวละครไปถึงจุดหมาย นั่นก็คือธงครับ
ส่วนต่อมาผลการประเมินโดยผู้ใช้ ผลการประเมินจะทำการประเมินทั้งหมด สาม ด้านคือ ด้านเทคโนโลยี ด้านเกม และด้านการคิดเชิงคำนวณ จากผู้เข้าร่วมการทดสอบจำนวน สิบห้า คน โดยส่วนใหญ่มีอายุ ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบสี่ ปี พบว่าด้านเทคโนโลยีที่ใช้มีความน่าสนใจและมีคุณภาพของสื่อ เช่น ภาพเสียงตัวอักษรในเกม ได้รับการประเมินที่มีความพึงพอใจมากที่สุด คือมีคะแนนมากกว่า สี่ และความสอดคล้องกับการได้รับความรู้ด้านการคิดเชิงคำนวณจากการประเมินด้านการสอดแทรก พบว่าก็ได้รับการประเมินมากที่สุดอีกด้วย แต่มีส่วนที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติม เช่น ความซับซ้อนและทักษะที่ใช้ในการเล่นเกมยังอยู่ในระดับต่ำ ช่วง สองถึงสาม คะแนน เป็นเพราะวัยของผู้เล่นและรูปแบบของเกม อิงความรู้การคิดเชิงคำนวณในระดับประถมปลาย จึงให้ดูง่ายสำหรับผู้เล่นของกลุ่มตัวอย่าง ส่วนถัดไป ผลการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญ ผลการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญจะแบ่งออกเป็นสี่ด้าน โดยผลการทดสอบด้านแรกด้านเกม ได้คะแนน สี่จุดหนึ่ง คะแนน แสดงให้เห็นว่าเกมมีความเหมาะสม และสามารถใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ทางเลือกได้ เนื่องจากด้านการคิดเชิงคำนวณก็มีคะแนนเต็มถึง ห้า คะแนน และจากด้านเทคโนโลยีก็ได้รับการประเมินอยู่ที่ สี่จุดสอง คะแนน และยังมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมคือ ควรมีการเพิ่มตัวแปรเวลาเพื่อเป็นการวัดการพัฒนาของผู้เล่น และ สอง ควรมีการเพิ่มความซับซ้อนเพื่อให้เหมาะสมกับช่วงวัยในการเรียนรู้ที่สูงขึ้น
ในส่วนสุดท้ายนะครับ คือคู่มือการจัดกิจกรรมการฝึกอบรมสื่อเรียนรู้ทางเลือกนะครับ หนึ่ง กิจกรรมสร้างความเข้าใจกระตุ้นผู้เข้าร่วมกิจกรรมครับ สอง แนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกอบรมครับ สาม การฝึกอบรมใช้งานระบบเกมผ่านอุปกรณ์จริงครับ สี่ กิจกรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับ ห้า สรุปผลที่ได้รับจากกิจกรรมครับ